โอ้ The โป
บู บู
บู บู
คลาม
Shut up.
ไม่ได้จะยิงเลยอ่ะกู
กูชี้ช่องทางไอ้
คลาม
วันนี้ก็ร้อน
The Brew
ก็ร้อน
อุ้ยเหี้ย
ก็ร้อน
เออ
ต้องถัดจากพวกนี้พรุ่งนี้อีกรอบ
The
จะไม่ร้อน
The Brew
ไปภูวิ่งเปล่าเพื่อน
มันร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนเพื่อนห้าม
เย็น
ส่วนหลวงอากาศเย็นเพื่อน
ร้อนเลยอ่ะสามสี่องศาเนี่ย
เออพัดเมมไปหน่อยพัด
ส่วนหลวงส่วนหลวงบึ้งหนองบอลไม่ร้อนเพื่อนพูดจริง
เฮ้ยเลือกตัวดี
เอโหดเฮ้ย
ได้เพื่อนแต่ไป
สวย
ชุบ
ฮอตพอตแมนดิ
วิ่งเสร็จไปกินต่อเหรอ
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
หายเลย
ไม่มี
อะไรอ๋ออืมอันนี้มาเหรอ
เซ็กสตรีมเซ็กสตรีมเนี่ย
อืม stream อยู่อยากดูหมาไหมมีหมาด้วย
โชว์หมา
เฮ้ยไม่ใช่โชว์หมาเออโชว์หมาเออ
นี่
ไม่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 ดูมึงอ่ะ ดูดูหมา
ดู นี่
แต่ว่าไอ้เหี้ย
สวัสดีสวัสดีกล้องเรวินนี่
มีศูนย์ผู้ชมนะครับ
น่ารักจริงๆเลย
เซ็งแพ้อายนะเว้ยบอก
ทำไมคลิปคัดชาวไมค์ครับมันโผล่ขึ้นมาบนฟีด
เซ็งแพ้อายนะเว้ย
ฮะแพ้อายนะ
แพ้อายนะแพ้อายนะเว้ย
ไม่เห็น
เออไฮดี้อะนะ
เต็ม
ดีนี่คลาสสิกก็พอแล้วไม่ต้องใช้ปืนเยอะแยะหรอก
อ่า
อืมให้ดู
อ่า
เที่ยว
คลาสสิกอะ
ช่อง
ไมเคิลโดนไปดูไมเคิลอะ
บอกแล้วคลาสสิกก็พอแล้วอย่างดีอ่ะ
ไมเคิลแจ็คสัน
อ้าวแม่งเปิดชีตเหรอ
หนังไมเคิลเหรอ
เกมเกมปืนอย่างเยอะ
ได้
ใช่เหรอหนังไมเคิลเหรอ
ไมเคิลแจ็คสันนะ
โอ้คือ
ไอ้สัตว์คลาสสิกไอ้
กูไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขาคือใคร
อืมวินนี่
แจ็คสันหวัง
วินนี่วินนี่วินนี่
เซ็งเป็นเซ็งหวังไหม
หวังอยู่แล้วหวังศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอาหวังเอาหวัง
เซ็งหวังไหม
นายยิงอะไรวะเซ็ง
เปลี่ยนตัวเฉยแล้ว
เฮ้ย
คือคือ
ไอ้กู
เนี่ย
โอ้ยที่นี่ฟาวอะไรอ่ะ
สวยนะเทียบสำหรับมึงอะ
บินทะลุช้าง
พอแล้ว
อ้าวพอ ประมาทดิประมาทขออนุญาตเลย
ตัว slow metabolism
อ้าววู้
ของดำดินไปแล้ว
อ่ายิงให้โดนดิดินะยิงยิงให้โดน
ได้เออ
แม่งกูอยู่ข้างหลังมึงแล้วไง
โอ้ นี่ฟาวสามรอบแล้ว
ไม่ขนาดนั้นกูอยู่ข้างหลังมึงแล้วดิ
เหี้ยไปผีหลอก
ในขนาดนั้นเอง
แต่ แต่เพื่อน
อืม
ถ้ากูอยากจะตัดแบบระดับแบบมิลลิวินาทีแล้วแบบอยากให้มันช้าคือแบบอยาก
โอ้โ
อุ้ย
อยากให้มันให้มัน
ห
แบบอยากให้ตัดให้ตรงจังหวะมันมีวิธีปะ
ตัดให้ตรงจังหวะนี่คืออะไรวะ
แบบระดับมิวินาทีอ่ะแบบตึงตึงตึง
ก็
ตึงตึง
ก็จะดึงดึงมันยืดออกมาไม่ได้อะ
มันก็ได้แหละแต่แบบหมายถึงภาพไอ้เหี้ยเสียงเสียง
เออกู stream snipe ไงเซ็ง
เสียงมันก็ไม่ slow ด้วยอ่ะ
ยากดิ
เออถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนแล้วหลงเพราะนั่นแหละ
เสียง
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดน
ขาดขาดไม่สามารถ
อาจจะสามารถได้ถ้ามีโปร
อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นเอง
โอ้โหร้อยสี่สิบเจ็ดไม่ตายโอ้โหมันไม่ได้ยัง
ขนาดนั้นเองในขนาดนั้น
อะไรอะภาพ
ไงวะ
sync อ่ะหลงให้มัน
เองในขนาดนั้นเอง
sync เสียงอ่ะ
อะไรนะ
ให้มัน sync อ่ะเลยทำให้ภาพมัน slow แล้วเสียงมัน slow ตามไปด้วย
ไม่ไม่อยากอยากให้แบบอยากให้ตัดให้ตรงจังหวะแต่แบบ
โอ้
ไอ้ที่มันเร็วเกินอ่ะกูแค่อยากจะให้แบบวิดีโอกูมันช้าลงอ่ะ
อ่ะก็ก็ลด speed ดิแต่ก็ต้องสุ่มไปเรื่อย
ทั้งหมดอะนะ
ๆเออก็สุ่มเออก็เลือกงานแล้วกด
โอ้โห
ขนาดนั้นเองในขนาดนั้นเอง
ขนาดนั้นเองขนาดนั้นเองวินนี่
มันมี video speed อ่ะ
นี่ร้องอะไร
อืม
อะไรมึงจะให้ sync beat เหรอวะ
The coconut nut is a big big is delicious nut โอ้โห
เฮ้ยโย
เอออยากอยากตัดให้ตรง beat อะไอ้เหี้ย
เออ
เอองั้นต้องใช้
มึงเอ้ยมึงแรปมึงแรปเหรอแรปเหรอ
งั้นก็ต้องใช้ความสามารถนั่นเหรอ
กูตัดคลิป
ชนหน่อยชน ชนเนี่ย
ไม่งั้นเขาจะมา act กันทำไมวะหลงว่ากูตัด
อ้าว
CapCut ตึงมาก
อ๋อ โอเค ได้งั้นกูจะเป็นคนที่ตัด CapCut ตึงเองจนจนเหล่าเวลกัตโปต้องตกงาน
ไม่พอแต้มสามนี้พี่จับไปเจ็ดสิบห้าลูกอะ
ซึ่งนั่นไม่มีทาง
เฮ้ยเจ็ดสิบห้าแต้มอะ
มันก็ได้หลง
ดิทำไมมึงไม่ขยับอ่ะดิ
มีดีแค่บอก
เหมือนมึงเอาดินสอสีมาระบายสีบ้านอะหลงก็ได้เหมือนกันแหละ
อุ้ย แต้ม เจ็ดวิ
ไอ้โง่เอ้ย
มันรู้ มันรู้มันรู้แล้ว
เอ้ย
ไอ้ห่ายี่สิบสี่แต้มไม่ดีอะ
สัตว์มาดิ ไหน เหี้ยแม่งโผล่มาข้างหลังกูไม่กูไม่ใช่โผล่มาจากหัวไม่ไม่ใช่โผล่มาจากข้างใต้กูวะกูจะเกิดเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอาเลยเข้าเลย
เฮ้ย เหี้ยยังไม่หลอกไอ้สัตว์ อย่า
บูไอ้เหี้ยเรา
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเสียงชักกระสุนอย่างนั้นเออ
เฮ้ย
แม่งเสียงอยู่ตรงไหนนะ
ได้ยินนะนะ
ที่ว่าเอนโทนีแอนเวิร์ดได้
ไอ้เหี้ย
ได้
ตูดว้ายเฮ้ยโดนหัวไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตาย
แค่คนนั้นเฉย อยู่ที่หนึ่งนะ อืม
แม่งกูอยู่ไหนวะดิฮะ
ได้ เรียบร้อยเลย
โอ้โหเรนโด
อย่าบอกนะตรงนี้ยิงได้อ่ะ
โหดมากยอม
เหลือจะเชื่อฉัน
อะ
พร้อม
ใช่
มันยิงจากตรงนี้ได้วะดิมันยิงจากตรง้นี้ได้
เอ ย ได
ได้กุ้ง
โก้กับ้
ไม่ได้
เวส
แต่กูยังไม่ได้ปรับเลยมันเป็นคนปรับอ่ะดิไอ้เหี้ย
พัดได้
ตีใคร
อ้าวมันใส่ยังไงวะ
เนี่ยเรนโดตัวแบก
ใช้เด้อ ก็
มันเร็วมากเลยเรนโด
ก็เปิดเปิดก็ด้วยกัน
มันเร็วมาก
ไม่รู้อยู่ไม่รู้อยู่ตรงวันไหนแล้ว
โอเค กูไปเล
คราวนี้เป็นมึงอย่างนั้นเหรออ้าวหรือกูรู้ไง
ย My turn
ก็เนี่ย
ดีระวังกูรู้ถึงการมีอยู่ของมึงนะเอ้ยเหี้ย
ให้มาทำอะไร
ปิ้ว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 
แล้วกูก็รอไง ยัดรอ
จะเอ๋จะเอ๋
อยู่ไหนวะ
จะเอ๋
เฮ้ย
พี่หลอก พี่หลอก
เฮ้ยแม่งเดินทะลุตัวกู
เออ
เดี๋ยวอะไร
อยู่ไหนวะ
ที่แอฟริกาไม่มีเฮ
เอ้าพัดเป็นตัวประกอบ
โอ้ยแม่งลอยไปแล้ว
เออ
จะเฟกโอ้โหมัน
ไอ้เหี้ย มันกำลังย้อนลงมามาข้างล่างมันจะโผล่โอ้ยยิบ
เอาสุดจริงๆเลย มาเลย
เหี้ยดิ
ไม่ส่งจริงๆเลยครับ
ดิมันยิงไม่ได้เหรอดิกูกูไม่สามารถทำอะไรวิญญาณได้ดิ
อ้าว ที่แอฟริกาไม่ไม่เพย์เข้าใจไหมสิ
แน่นอนนะดิ อ้าวแล้วจะวัดเหรอ โอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งเล่ม
ตีสุด
สวย
You want to play?
หนึ่งเล่มวะ
Let's play.
โอ้ย โอ้ย
มันขนาดไหน กันเชียววะดิ
You want to play? Let's play.
เฮ้ยเด็ด
โอ้โห ให้ยิปโป้
โอ้โหไม่โดน
หนึ่ง
อ้า
โดดซ้ำอีกรอบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมมัน skill ไม่จำกัดวะไอ้เหี้ย สุดยอดไปเลยดิไม่ธรรมดาจริง
You want to play? Let's play.
อาบนั้น
อ้าวแล้วกูแบบ
น่าแล้วกูแถมเต็มเลยแล้วกูแถมเต็มเลย
อยู่ด้านบนเนี่ย
ไม่ลง
นี่ แถบอะไรปัญญาอ่อนดิแถบปัญญาอ่อน
You want to play? Let's play.
อุ้ยอืม
ชุบแดด
ไอ้ที่มันไม่กลางอากาศไอ้เหี้ย
โอ้โห ง่ายจริงดิง่ายจริง
ได้เซ็ง ไหนวะ
นี่ไง <laughs> แม่งนึกว่านึกว่าเลิศโอ้โหมันเปลี่ยนตัวได้ด้วยเหรอวะ ดีเหมือนจะกัน skill นะ
มันกัน
แม่งมึงสู้กับนินจาไหวเหรอวะดีฮะกูถามแค่นั้นแหละ
มันกันยังไงวะดิ
แล้วก็
โอ้ยเยลีจะตาหาพ่อมึงจะรีทำไมเนี่ยไหนอ่ะไหนผู้เล่นที่เหลือ
ซิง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 
อ่าแล้วเกมกูค้างเลยอ่า
โอ้โหไม่อีโก้
เออไม่
โอ้โหไม่อีโก้
เออเกมกูค้างไปเลยที่มึงกด restart เยอะไปเมื่อกี้นะเกมกูค้างไปแล้ว
เค ทุก
ต้องอีโก้เข้าไว้สิ
เกมกูค้างไปแล้วดิ
โอ้โหสแตนดังเลยอ่ะครับโดนสแตนดัง
อ่าหลุดออกมาเลยเนี่ยคนอื่นมาแล้ว
ไม่เกือบโดนสามทีแล้วมั้ง
นะเหลือน้องหลวงนะน้องหลวง
ไม่เล่นเล่นไม่ได้เพื่อนตัดคลิปอยู่ต้องส่งพรุ่งนี้
โอ้โนแล้วใครเป็นผู้เล่นคนที่ห้าจังหวะเราไม่มี
ได้เหรอ
ไอ้หลวงมาก่อนมาแป๊บเดียว
แล้วหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน
ใครไอ้หลวงมึงมึงแรปเหรอวะ
น่ะมันโล่งเหรอ
ไม่ใช่แล้วกูตัดคลิป
อืม
ที่กูหมายถึงตรงบีดไงคือกูจะตัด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 รูปให้มัน
อ๋อแบบเพลงอะเหรอหรืออะไรแบบนี้
เออ ตัดให้ตรงจังหวะเพลง
อ๋อ
โคตรปั่นอ่ะ สัตว์กูจะรั่วเลย
Yes sir โอเคนี่
อืมทุกสิ่งที่ในความฝันคือทุกอย่างเป็นนิทาน
โอ้ยโอ้ยไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้เลยโอ้โหนายนายเล่นอย่างเงี้ยดูแลนโดไว้
ตามฉันในโลกนั้นหยุดหมุนนี้
โอ้ยโกม
งั้นเดี๋ยวมา
โอ้โหฝืนยิ่งกว่าฝืนฝืนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ยิงไม่ดีเลย คนยิงเนี่ย โอ้โห ทำดีนะแต่ ปล่อยโล่งเหรอปล่อยโล่ง ปล่อยโล่ง <laughs> เฮ้ย
นี่ดมดม
โดนเลยอย่างเงี้ยครับ อ๋อ โอ้โห ซอฟชุด เกมบ้าสมันเป็นเกมใจเย็น ค่อยหาจังหวะ โอ้ ไอ้นี่จะเล่นแต่ตัวเดียวอย่างเดียวเลย มันก็จะชนะยังไงล่ะ ในบาร์เขาเล่นเป็นทีม โอ้โห
ตึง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 
ไม่ได้ใช้แผนเลยใช้บ้างไง โอ้ยเอ็กซ์เลนน่ะทำไมถึง อืม ทันทัน โอ้ยตีไปหน่อย โอ้โหฟาวได้อย่างไร <laughs> มันจะมีแบก จะมีแบกเหรอ เอาเอาเอา ที่ตัวไหนมันที่ยิงสามแต้มได้ฮะเพราะมัน ที่ตัวไหนมันที่ยิงสามแต้มได้ฮะเพราะมัน ตัวไหนมันที่ยิงสามแต้มได้ฮะเพราะมัน ทันทันไหมโอเคโอ้โห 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 โอ้โน โอ้โน อุ้ยโอ้โหเหนือความคาดหมาย อุ้ยโอ้โหเหนือความคาดหมาย โอ้โหเหนือความคาดหมาย พี่ปล่อยค้างไว้เลย พี่ปล่อยค้างไว้เลย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
พอละ พอได้ปั่น
โอเคโอ้ย เออ โอ้โห ว้า เฮ้ย วันแมนโชว์ปะเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะ รีบปล่อยอุ้ย คัดหลัง อุ้ย นี่มาละมาละเมอัพรัวๆเลย ดีใจเลยขนาดนั้นนะ อืมสามแต้มโคตรโหดทีมเนี้ยซิเวอร์วูฟ ไม่แปลกใจเลย เอ้าหลังหัก โอ้โห เฮ้ย ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอ เล็กก็ข้ามเลย ตัวมันเล็กไง มีดีสามแต้มอะตอนนั้นเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนมือเออ เออเปลี่ยนเองเคยทำอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ย ลง โอ้ยหนักเลย <laughs> พี่เบา มั่ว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  ตัวเล็กก็โดนข้ามโอ้โหไม่ลง มาหมดแล้ว อุ้ย โอ
บ้าบ้าบ้าอืมอืมบ้าบ้าบ้าอืมอืม
้ โอเค เสร็จฟาร์ม ได้ อุ้ม มันไม่เอาตัวจริงลงมาเลยอะเกมมันห่างเลย ยิงดิโธ เออ เป็นไรกลัวการยิงแล้วเหรอ โอ้ โอ้ย โอ้บล็อกเอา โอ้ โอ้ย เฮ้ยตามมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวที่นี้เวิร์ดมาเดี๋ยวเกมจะเปลี่ยน ไปสามแต้มไม่ลงเลย แย่ละ โนโอ้เฮ้ยบล็อกเลยน่ะ บล็อกเลยน่ะโอ้แต่บล็อกลงไป อู้
อืม
Careful now. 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 Careful now.
โอ้ยไม่ได้ เออปล่อยอ่ะอันนี้ปล่อยอ่ะ
อืม
อู้ เฮ้ยโอ้โห ฟิว อุ้ย มาแล้วมาแล้ว เดามา
อ้าวทำไมกูหลุดวะ What
ตีฟาวเลยดีไหม
หลุดอีกแล้ว
เฮ้ย เอาไว้สวยงามเฮ้ย
เกมกูค้างอีก เยี่ยมไปเลยไปที่เน็ตหรอก
วอตเพย์เลยอะ โดนหลอกอะไอ้จอห์นสันอะ โดนหลอกว่าจะ สูด
ผู้กีระดับ first class
โอ้โหยอมยอมยอม โอ้ ไมเอนโทนี่ไปไหนเนี่ย อุ้ย มาจังอ่ะท้ายเกมอ่ะ
ไอแต้มไฟล์ภาพอะไรวะที่ที่เป็นที่เป็นที่ลบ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  background
ฮะ พี เอ็น จี
โอเค
โอ้เซตนี้ไม่แต่ตัวสำรอง
พี เอ็น จี อ่ะ
โอเค thank you
อุ้ยโอ้โห เอาเรื่องจังอ่ะเซตเนี้ย
ท้องทะเล อาย กาย สวัสดีคำพิเศษ ห้องทางไปจากเธอ
เออตัวนี้ยังไม่มาเลยนะขาดตัวชูดเนี่ยอยากได้ตัวชูดมากเลย
นั่นอีกสักพักหนึ่งเนาะ